ภูมิภาคต่างๆของโลกภาษาฮินดีดุนยาเคกเชตระฮินดีสแกนดิเนเวียสแกนดิเนเวียไอเดชคาบสมุทรไครเมียครเมียบอนคาน

คอเคซัสคาบสมุทรไอเบียไอเบรียปรายดวีปตะวันออกไกลสุดูร์ูร์ฟเอเชียกลางมัธยเอเชีย Kasamutara Arab Arbi Prayadweep Siberia Siberia Caribbean Caribbean Kshetra Patagonia Patagonia

พอลินีเชียโพลินีเชียแอฟริกาใต้ s า <nes> ah h าราอุปสาฮาราอฟริกาลาตินอเมริกาลาตินีอเมริการัฐฮาวายฮาวาย กรีนแลนดกรีนแลนด i บริเตนไอบริเตนดุ๊ปสมูอย่าลืมกดติดตามช่องของเราหามาร์แชแนล์ก็สับสคริปเิลกันนะนะบูล